ป้าดทุกคน สี่อันห้าอันหน่อไม้ อ่อนๆเลยทุกคน สบายดีสวัสดีเด้อทุกคนมื้อนี้ก็สิเข้าป่าหน่อไม้มื้อนี้มาคนเดียวเนาะแม่พลอยไสเพิ่นบ่ได้มานำมื้อนี้พี่น้องไปย่างดอกปะ ไปกะบ่ได้ไปไกลดอกมื้อนี้ไปผู้เดียวพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หลายได้น้อยส่ำใดเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นว่ามื้อเช้านี่ก็ มีคนไปหาแต่ดึกๆแล้วหน่อไม้ ก็ซึ่งก็แปลว่าก็เจ้าก็ซับเอาไปก่อนเบิดเลยเนาะ แล้วก็สิเล็มเอาหน่อไม้นะคันพายเจ้าของแหน่มื้อนี้พี่น้องเพราะว่า คนอื่นเขาก็หาเลย มูสิได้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 หน่อยฉะนั้นก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ แม่เพิ่นเอางัวเขามาผูก เมื่อกี้อยู่น้ำพ่อแม่เพิ่นสิมาหาเลี้ยงงัวย้ายงัว ส่วนเท่าพ่อเพิ่นก็ไปเวียกเนาะบ่อยู่ เฮ้ ไปกับบักดอกเอาบักดอกไปเป็นหมู่ เจ้าว่าสิหลักมาปะผู้เจ้ากูไปจัก พี่บ่าวดำๆอันนี้อยู่พี่เข้ากัน โอ้บ่เฮิงดอกเข้านี่ จักหน่อยก็กลมกับมานเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เดือนหน้าออกมาจักหน่อย เอางัวเพิ่นเอางัวเขามาผูกกินหญ้า หญ้ามันลายได้ตำไห่ตำนา เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ยามนี่ส่วนมากมีแต่แมงอันนี้เจาะ เจาะหน่อไม้แล้วก็ไข่ใส่ไข่แล้วก็เป็นตัวด้วงแมงกะลูน บ้านเขาเอิ้นด้วงแมงกะลูนด้วงมะพร้าวนะพี่น้อง กินได้เลย บ้านเขาเอิ้นแมงง่วง ตัวผู้กับตัวแม่ ตัวมันลื่นๆเลยพี่น้องโอ้โอ้ ปุ้ยมันหัดเข่าเบิ่งนะพี่น้องมือมันคมเด้อ เจ็บเด้อนี่ บ่ได้เอาดอกเนาะพระมันไป ขับตัวใดมันเจาะแล้วมันก็เป็นแมงได้หน่อไม้เป็นแมงแล้วก็แข็ง แข็งแต่พอมันไข่เป็นฝักเป็นตัวดวงมันก็เน่าหน่อไม้ หน่อไหล นี่คือเห็ดอะไรเห็ดพี่เบื่อ เห็ดเบื่อดอกเอ้ยดูบักดอกกระดมมึงเอ้ย ก็น้ำไม้ให้เองก็บ่ได้ลายดอกมีแต่ตามคัน แคมห้วยแหละพี่น้องคันนาคันพายแถวนี้ ก็สิมาย้อนเอาน้ำแหละกอแถวนี้ นี่แกหน่อไม้เด้อทุกคน หน่อไม้อันนี้เวลาหน่อมันขึ้นมาแล้วก็หมุดหมุดหมักมาจับเนาะ นี่เด้กอยเงานี่ หัวสุกงูสุกงกอยู่พี่น้องเห็ดพูนจุ่มกลุ่ม เออข่อยบ่ได้เห็น ยามนี่ก็เจ้าก็เริ่มหากอยเลยเด้ หาลายแล้วเลยนะบ่ได้ว่าเริ่มเพราะว่าใกล้สิฮอดบุญข้าวสากแล้วเนาะ พี่น้องพี่น้องเห็นบ่ ย้อนเอา เอาไปแกงพร้อมซุปแม่เพิ่นใส่ซุปแม่พี่เจเพิ่นสั่งว่า เอาหน่อไม้มาแกงนี่เด้อเพิ่นว่าเนาะอยากกินแกงหน่อไม้ โอ้พี่น้อง ปลาสตัวนี้เดี๋ยวสิเอายอดนี่เนาะ ก็น้องมันมีหลายอันนะบ่ได้เอาเบิดทุกอัน หน่อบงที่อันใหญ่ๆทุกคนเลย นี่ โอ้ทางน่ะ ตั้งสุกงูสกงกอยู่ทุกคนเลยนี่ นี่ อันนี้ก็กำลังสูง ให้มันวิทไปไว้ให้มันเป็นไม้ไว้เนาะ โอ้ยมีแต่ยุงพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันยังอยู่หรือบ่พี่น้องด้วง เดี๋ยวสิแกะพี่น้องเบิ่งมันออกแล้วมั้งอันนี้นะโอ้มันออกแล้วพี่น้องเลย อันนี้แหละที่แมงว่างมันเจาะเจาะแล้วมันก็เน่า เจาะแล้วก็วางไข่ใส่มันก็เน่าก็เป็นตัวด้วง แต่ถ้าเฮิงลายมันก็คือออกแล้วพี่น้องมันไปแล้ว อ่ามันออกแล้วอลี หน่อไม้ก็สิเน่ามันก็สิอยู่ในนี่เนาะ โตมันใหญ่แล้วมันก็สิหนีแล้วพี่น้องเลย เหลือแต่หูมัน เสียดายบ่ได้เอามีดมานำทุกคนเลยซ่อมเอาหน่อไม้ ตัวใดมันยาวนะมันจังบ่ควางกระตา คันเอาบ้องมันตัวยาวๆแบบนี้ บ่ได้เอามีดมาก็เอาเสียมนี่นะว่าครับ ดอกดอกดอก ดอกแดก พ่ออีกแล้วคู่หนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาไปขั่วกินจักว่าแซ่บบ่จักนี่ กำลังเจาะหน่อไม้อยู่อีก นี่ คนละหม่องกันได้กับบักกินนี่ หน่อไม้มันจะเป็นแมงวัดแมงอันนี้เจาะ พ่อคนแถมคันพายขึ้นมาใหม่ ไปขุดขี้ดินหัวโพนเลยสุกมาแถมขึ้นใหม่เบิ่งหน่อไม้พี่ทุกคน หน่อบง คืออันอันนี้จะเป็นห้วยเนาะ ไปฝั่งนั่นก็จะเป็นที่ของข้าเจ้า ป่ะโอ้ยอันนี้ทุกคนเลย ใหญ่ได้ใหญ่ดีเห็นบ่พี่น้อง เอาเพิ่นไปเผาก็สิค่ะ ป๊าดอีพ่ออีแม่ มันไปเบิ่เลยมันตื่นเชียงค่อยท่วง ผู้ผู้หยุบหยิบหยุบหยิบอยู่ป้าคอเลี้ยงลูกพี่น้อง ผู้ผู้ผู้หยุบหยิบหยุบหยิบทั้งผู้ เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้องเลย ลายอะไรปลาคอน้อย ปลาลูกคอก น้ำไม้ย้ำนี่ส่วนมากมันขึ้นสูงไปเลย เอาไว้เห็ดไม้ตอก บางในรับนี่มันมืดพี่น้อง นี่นี่นี่อันนี้คือหน่อไม้เด้นี่มันสูงเลยนี่ ถ้ารับมันใหญ่หน่อมันก็สิใหญ่น้ำเนาะนี่ นี่ ทำตัวได้แมงบ่เจาะมันก็ บ่แข็งพี่น้องอ่อนขึ้นสูงขึ้น แต่ถ้าย้ำมันเป็นไม้ตอกอยู่หน่อยก็มีแต่คนมาหลักเลย กอนี่แห้งลำใหญ่พี่น้องแนวมันลำใหญ่แล้วมันก็สิใหญ่เลยหน่อไม้ มันขึ้นสูงเลย สิมาย้อนเอาหน่อไหลนี่แหละแม่เพิ่น ย้อนเอา มันมีจักหน่อเบิ่งเบิ่งก่อน พ่อเพิ่นเอาอันนี้ปกไว้ ก้อนอะไรมีบ่หลายมีแต่ส่วนมากกอบง ปาดหน่อสั่งไผ่พี่น้องเอ้ย เอาไปแกงนี่โคตรแซ่บเลยนะนี่นะนี่ นี่สองหน่อกับพ่อแกงนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า กอเดียวอันนี้พ่อเพิ่นแพงไว้ให้มันเป็นไม้เนาะ เพิ่นเอามาปลูกยักยักปีเลยทุกคนเลย ห้า หกเจ็ดหน่อทุกคนนี่ มันบ่ได้ค่อยคมได้หน่อไม้อันนี้เลย แกงนี่หวานจุ่ยๆโอ้ย กำลังขึ้นสูงเติบ กอเดียวอันนี้อีกอย่างกับคำสิตัดไม้เพิ่นก็ยังแพงเนาะมันนาๆจังตัด คำตัดแล้วมันก็อยากตายนะพี่น้องคำตัดเอามันไปหลายๆกัน ด้วงเจาะบ่ฮู้มีด้วงหรือบ่ตัวนี้พี่น้องเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเนาะ ไปอีกหรือบ่จักตัวนี้คือพี่น้อง โอ้ มันเหิงแล้วมันไปแล้วแบบนี้นะ มันเก่าแห้งเลยพี่น้อง เห็นที่ขี่มัน มันหนีแล้วทุกคนเอ้ย หนีหมดละ อ่อนๆเลยทุกคน แบบนี้อ่อนๆหักเอาบอกไปแกงขับแบบนอน ไม่บอกหักเลย บักดอกกเมื่อปะเดินพี่น้องแต่แต่ลมมันได้มากันบางมือมันก็รอจะเจ้าเมื่อบางมือมันก็หลักเมื่อก่อน เต็มกระต่ายเลยพี่น้องถ้าเทว่าก็ไม่ได้ลายน้องเก็บคนเพื่อนเขานะ เต็มกระต่ายไปเห็ดกินก็กินบาทหนึ่งว่าลายคนเด็กน้องกระต่ายมันไม่ได้ใหญ่เบิ่งสิมันแบบหน่อไม้มันก็ยาวกว่ากระต่ายเบิ่งคือเต็มคือสิลายที่จริงไม่ได้ลายเด้พี่น้อง ไปต่อมันพี่น้องเดียวยุ่งก็ลายลาย อ่อนเกินไปพี่น้องเอ้ย อืม ครับ อันนี้โพดอันนี้ก็ได้ น้อยๆนะ ป้าทุกคน สี่อันหาอันหน่อไม้ คักขนาดพี่น้อง หน่อไหลสดๆจากกอเลยได้นี่ งามค่ะงามแน่ทุกคนขอตัวซับเอาหน่อไม้ก่อนเนาะ พ่อของดีแล้วพี่น้อง เออเห็ดปลูกตาบ ดอกเดียวนี่บ่เนาะ แมงอะไรจะกัดมันเบิ่ง ขุดขึ้นมาลองเบิ่งใหญ่สำใด พ่อเห็ดปลูกตาบทุกคนเลย ว้าว บางหม่องมันเน่าไปเลยพี่น้องมันออก มันออกบ่พร้อมกันเนาะ เบิ่งสิลองหาเบิ่งอีกเผื่อมีหมู่มันพี่น้อง แมงอันนี้อยากกัดมันแมงมันหมักกัดเห็ดปวก มันมัน หวานจุ่ยๆด้วยนี่ ค่าหักไม้มันค่าอัน ต้นไม้พี่น้องยาละ ทางหลุมมันมีคอนไม้เนาะ ถมไว้กัน คือว่าเห็นปลายน้ำไม้ในนี่ ลองขุดมันก่อน ยังน้อยปะ เมื่อเลยพี่น้องเอ้ย หาบ่ได้ฮอดไซซ้ำมื้อนี้ หาหน่อไม้แต่น้อยหนึ่งแถวนี่ก็เต็มกระตาเลยเนาะเมื่อละ มาผู้เดียวบัดนี้ เลาะไปกะ ปกติมาหากับแม่ไฟไซก็สิเลาะลงไปฮอดแถว ไกลๆเติบอยู่พี่น้อง มีหน่อไม้ให้หาให้หาในเถาะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่แหละพอได้กินอย่างอื่นนะ เอา เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ซะเขาซื้อทุกอย่างเนาะ ซื้อทุกอย่างบ่ได้ซื้อแต่หน่อไม้กะ คำว่าไปซื้อกับซ้ำนี่ก็แพงเติบได้พี่น้องเอ้ย เห็นว่าย้ำหน่อไม้กะเวลาเขาไปซื้อเขานี่ก็แพงพอสมควรอยู่ แต่อีกอย่างกันหน่อไม้กะคือว่าค่อยบ่ก็บ่ได้มานาหลายมื้อเลยเนาะ คือเวลาอันเขามาหลายๆมื้อมาเทื่อหนึ่งเขาก็ได้หาเขาก็บ่ได้กินทุกๆวันทุกคนเลย สะออนแต่เฮ็ดปวกตาบดอกนี่ เนี่ยละเต็มกระตาละ เดี๋ยวสิไปหาฮีดเอาใบยะนางต่อ เพราะว่าหน่อไม้นี่ก็ตัวไรอันบ้องมันกับ ตัวมันบ่ค่อยใหญ่ตัวใดเป็นตาแกงก็สิปอกแกง แกงกินซุ่มกันมื้ออื่นเนาะแม่พี่เจแม่พลอยใส่ สะพงสะแพนยังไปประสั่นเนาะ เฮ็ดจุเพิ่นก็ว่า อยากแกงหน่อไม้ผู้ใดก็ได้เพิ่นบ่ได้มานำกะ หาไปให้ซุเพิ่นแกงมื้ออื่น แล้วก็ แกงแหน่ต้มแหน่แหละพี่น้องเอ้ย โอเคหน่อไม้เต็มแล้วเมื่อก่อนเอาเฮ็ดใส่ถังเทิงจักว่าเฮ็ดสิหลักเหี่ยบ่จัก ไปฮีดเอาใบยะนางเลยก็สิไปเก็บเอาผักหบเหบ ผักขะแยงทุกคน แกงหน่อไม้กินผู้เดียวก็บ่ยากบ่แซ่บเนาะต้องกินหลายๆคนแล้วก็มีผักกินกับ เดี๋ยวสิไปเก็บเอาผักหบเหบแล้วก็ผักขะแยงไปใส่แกงหน่อไม้ แล้วก็เอายะนางพร้อมพี่น้อง เก็บผักเก็บนี่แล้วก็สิพู้นแหละเมื่อเที่ยงแล้วบัดนี้นะ ไม่สิเหี่ยบ่จัก โอเคไปพ้อกันอยู่บ่อนไหนาเก็บผักพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ฮอดไหนาเลยพี่น้อง หน่อไม้ก็นักนัก สิลงมาเอาผักขบเหบแถวตัวนี้ กบกามือใดแดดๆก็เจ้ามาใส่คู่มือเลยพ่อเพิ่นว่า คนอื่นมาใส่นะพี่น้อง บักกะนี่โตบักใหญ่หนึ่งโดดลงน้ำเลยกบ เข่าเคี้ยวงามเลยนี่ ก่อนสิเก็บผักขบเหบก็มาเอาผักขะแยงก่อนนี่พี่น้อง สะแพนสั่งว่าเก็บมาหลายๆเด้อผักขะแยงเพิ่นว่า นี่เก็บเอาอยู่แคมป่าเข่านี่ ถือธงมาใส่พร้อมทุกคนเลย นี่ใส่ผักขบเหบใส่ผักขะแยง ยานางได้แล้วยานางโอเคทุกคนเอ่ยตอนเก็บก็สิบ่ถ่ายเบิ่งกำลังสิตั้งกล้องเพราะว่า จะเป็นอนาถาคักอนาถาแหน่เบิ่งนะพี่น้อง ขาตะกล้องหักแล้ว ใช่บ่ได้เลย หลังจากประคับประคองมาหึง หาไม้คัดใบไม้คัดก็บ่อยู่แล้วบัดนี้ รุดออกเป็นชิ้นส่วนนะโอ้ยจะเป็นคัก ลงเก็บผักก่อนเนาะ เก็บแล้วจะกี่ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่มีขาตั้ง ผักโอเพบก็อยู่แถวไฮ่นาแหละทุกคน เด็ดเอาผักขะแยงก่อน เป็นป่าอยู่ทุกคน ลายคักลายแหนมนะผม มีแต่งามๆ เด็ดเอาประมาณประมาณครึ่งต้น ลงมาเก็บเอาผักโอ้ยบอกกินเห็ดหลายๆแถวนี้ย่างน้ำขุ่นไปเบิดพี่น้องดีเลย เห็นหมดทุกคน นี่คือผักโหบเหบ เดี๋ยวสิเอาดึงขึ้นมาให้เบิ่ง รังอ่อนๆพอดีกิน เดี๋ยวสิล้างน้ำเนาะ บ่ได้อึดพี่น้องเอ้ยหลายๆ พอแล้วมั้งพอแล้วทุกคนเลย ตามว่างป่าเข่านี่โอ้ยลายคักลายแน่ เห็นบอกทุกคนลาย นี่ ผักขบเหบทั้งนั้นเลยเด้อนี่ สำนิก็พอบ่ได้อืดพี่น้อง กำลังพอดีกินกรอบๆนี่ โอเควันนี้ก็สิใส่ธงแล้วก็เมื่อนะก็สิเป็นธงผักขะแยงแล้วก็ยานางทุกคน พบพรคลิปหน้าเด้อพี่น้องลาไปพร้อมกับภาพหน่อไม้กับผักนั่นแหละเนาะ ก็สีแบกหน่อไม้ขึ้นฮอดเที่ยงเพื่อสิฮอดเมื่อยแล้วทุกคนโดยไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง